สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเจอกับอู่เมืองดำอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ได้เมนูก้อยมาฝากครับแซ่บครับผมหุ่นนะครับปื้ยแดงจึงครึ่งเลยนะครับผม เป็นเสียบครับพี่น้องมามาครับผมบ่ระยะห่างครับผม อื้อหือน้ำลายแตกพี่น้องบื้อ คักบ่ทีนี้ครับผมบ่ แดงจึงครึ่งเลยพี่น้องปู๊ อื้อหือ บอกแล้วน้ำลายแตกครับผมหาสอนนะครับครับ มามาให้นี่อู้ เป็นยังไงได้พี่น้องเอ้ยคุณครับ อื้อหือ แดงจึงครึ่งเลย โอ้ยสีมันเสียบหาพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เตรียมพับหัวหน้าหัวหน้าน้อยครับผม อื้อหือเป็นไงครับเป็นไงพี่น้อง ปะเขาท่าเลยครับพี่นี่ ปั่นเขาปั่นหน่อยปั่นหนึ่งนี่ครับ โบหลายผมมาสมเขียวแล้วใส่เลยพี่น้องครับมาเสียมกันครับผม เสียมกันน้ำโอเมืองดาวมาเนี่ย เมนูก้อยครับผม อืม อืม เอาพี่น้อง นุ่นลงน้ำมันนะครับ สุดเอาไปหน่อยยังถึง โอ้โห อือ อืม ผมบอกได้คำเดียวครับพี่น้องแซ่บ อืม นี่พี่น้องลองสิ ถั่วพูกับก้อยครับ อื้อหือ โอ้มันแซ่บขนาดเลยพี่น้อง อืม บ้า เข้าท่าเลยพี่น้อง นะ ลองมาดู จุใส่ครับ เขือกันนะครับผมไปพลอยอ่ะ อืม แซ่บหลายพี่น้องเลย อืม สุดยอดพี่น้องเลย อืมคือปักแค่ออกเออเอามาผ้าครับเนี่ย อืม สลายพี่น้องครับผมนะ อิ่มอ่องป่อง เฮ้ยน้องก่อยเราเลยครับขอบคุณน้องเลยครับผมที่เขามาให้กำลังใจโอมเมืองดำครับผมฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเดี๋ยวมื้อหน้าหาคือแซ่บครับผมศูนย์อีกคือเก่านะครับผมมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับไปเจอกันมื้ออื่นครับผมแซ่บหลายพี่น้อง